นะคะ กาแฟกัน กาแฟตอนเช้า อืม ไม่ใช่ อากาศร้อนแต่ก็ต้องกินกาแฟร้อนนะทุกคน พี่เป็นคนที่กินกาแฟเย็นบ่ได้เลย กินแล้วปวดหัว สวัสดีนะคะทุกคน อันนี้เอาฟิลเตอร์เอา retouch ออก อันนี้ใส่ retouch กาแฟจ้า เวลาเวลาสิบโมงนะคะทุกคน นะคะนี่ อันนี้เป็นกาแฟดำนะคะทุกคน กาแฟดำโรงแรม โรงแรมมีเครื่องชงกาแฟกินกาแฟดำเพื่อสุขภาพค่ะทุกคนจ้า ที่จริงกินเพื่อลดน้ำหนักค่ะ แต่น้ำหนักบ่ลงหรอก ขมแต่ว่าดีกว่ากินกาแฟซองนะคะทุกคน ขออนุญาตนะคะ ทักทายอินซังทีอันยองค่ะ อันยองฮาเซโย Good morning ค่ะ Good morning everyone. 커피 마셔. 커피 마셔. 먼저 음 살짝 해요.
너무 너무 덥다. สวัสดีนะคะทุกคนจ๋า Good morning ค่ะ Good morning everyone นะคะทุกคน Good morning. Have a good day for you everyone. วันนี้ว่าจะขึ้นไลฟ์ให้ได้หนึ่งชั่วโมง จะถึงไหมเอ่ย ทักทายกันได้นะคะทุกคนจ๋า ลูกค้ากำลังออก เราก็ใส่ซอสที่ถั่วนะคะทุกคน ปิดประตูไว้ก่อน สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ อันนี้คือสภาพของลูกค้า ที่เพิ่งออกสวัสดีครับ ว้าว อันนี้ลูกค้าทิ้งอันนี้ไว้ให้ <laughs> และลูกอมลิ้นจี่ อันนี้คือลูกค้าไปแล้วด้วยจ้ะลูกค้าไม่เอากลับด้วยนะ ลูกค้าเหลือ ลูกค้าเหลือไว้ให้ อ่าแล้วก็มีเชอรี่ค่ะทุกคนจ๋า พอได้กินอันนี้ทิ้ง ก่อน นี่ทุกคน ห้องแรกแหกหมาน อันนี้เป็นปลาแห้งลูกค้ายังไม่ได้กินนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นลูกอมลูกค้าก็ยังไม่ทันได้แกะเลยนะ อันนี้คือลูกค้าออกไปแล้วส่วนมากคนเกาหลีเขาไม่ค่อยเอากลับกันนะคะ เหล้าเหลือ เบียร์เหลือ แกะหรือยังไม่แกะเขาไม่เอากลับนะคะทุกคน จะไม่เหมือนคนไทย เหมือนอันเนี้ยเหลือเขาไม่แกะนะ ยังไม่แกะแต่ก็ไม่ได้เอากลับ แต่เท่าที่ทำงานเกาหลีมาสามปี คนเกาหลีไม่เคยมาถามเอาของกินคืนนะคะทุกคน คือที่เขาทิ้งไว้ในห้องคือเขาตั้งใจทิ้งไว้ให้คนทำความสะอาด เขาตั้งใจทิ้งไว้ ไม่มีมาถามคืน เบียร์อย่างเงี้ย บางทีลูกค้าซื้อมาแพ็คหนึ่งหกกระป๋องลูกค้ากินไปสองเหลือสี่ป๋อง ลูกค้าก็จะใส่ตู้เย็นไว้ ลูกค้าจะบ่เอากลับ พวกนั้นอะเราสามารถเก็บได้ค่ะ คนที่ชอบกินเหล้ากินเบียร์นี่แนะนำมาทำงานทำความสะอาดโรงแรมด้วยจ้าหวานหมูมากเลยอยู่เกาหลีอะ เพราะว่าลูกค้าคนเกาหลีไม่นิยมเอาของเหลือกลับ จะไม่เหมือนคนไทย คนไทยน่ะจะชอบเอากลับ จมูกโด่งและสวยมากครับอืมขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ทักทายยามเช้านะคะทุกคน ร้อนแล้วเปิดแอร์แป๊บนึง ทักทายตอนเช้านะคะ ทักทายจากจังหวัดไหนกันบ้างคะทุกคน ตอนนี้คือเกาหลี เกาหลีเก้าโมงสี่สิบห้าแล้วนะคะทุกคนจ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บขยะก่อน นี่เช้านี้ลูกค้าเหลือไว้ให้ กับเหลือเชอร์รี่ เชอร์รี่ประมาณครึ่งกิโล เห็นไหม เสร็จเรา อืม